ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวผมคุณดั้มซิ่งครับ คลิปนี้มาอยู่ที่เต็นท์ครับ มาอยู่ที่เต็นท์ สนใจคันไหนก็ติดต่อมาเลยครับ 206 ฮีโน่ 206 หัวลาก 204 ไอ้ล้อเดียวครับ คันนั้น ฮีโน่ F18 เครื่อง 168 หกล้อ เครื่อง 145 สนใจคันไหนก็ติดต่อครับ ราคาเบาๆ ครับ เบาๆ เดี๋ยวเราจะเอารถแบ็คโฮยกไอ้พื้นเรียบออกนะครับ เพราะว่าไอ้คันนี้เขาเอาแล้วนะครับ 204 ฮีโน่ 24 แล้วก็เอาไปทำรถน้ำ ซึ่งต้องยกพื้นเรียบนี้ออก ตอนนี้ก็น้องใส่หม้อครับ บริษัทของปอดมตรีเขาเอาไปทำรถน้ำครับ ฮีโน่ 24 อันนี้ตัวสุดท้ายก่อนที่จะออก ฮีโน่เมกา ไม่ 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 มาวางนี่เลยเดี๋ยว ทางด้านนู้นก็มีหางเยอะแยะนะครับ หาง จะเป็นสองคานทั้งหมดนะครับ สองคาน ทางด้านนู้น สองคานเพครับ เอาใส่หม้อก่อนครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถแบ็คโฮ เดี๋ยวรถแบ็คโฮยกไอ้พื้นเรียบนี้ออกครับ ตัวเดียว <coughs> คันนี้ 590,000 นะครับ แบ็คโฮ 590,000 คันนี้ ราคา 590,000 ต่อรองนะครับ มาร์คดี ไม่ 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 มาวางนี้ โอ้ ไขว้หลังคาได้อย่างติดเปนะ ประตูคันนี้ สวยครับ คันนี้สวยจริงครับรถ ก็เรียกนะครับ คันนี้พาไปทำรถน้ำ อันนี้ก็มาติดต่อนายหัวเองครับ ไม่มีนายหน้าเลยคันนี้ ผมก็ไม่รู้ราคาไหน เพราะไม่ผ่านนายหน้า เพราะเขามาติดต่อกันเอง ไมโคร เลสซิ่ง ขวัญใจสิบล้อ คนป้อนไมเคลนเลสซิ่ง <laughs> ไม่ใช่ไมเคลนเลสซิ่งเลยไมเคลนเด็กแน่คนป้อน คนเจอ ไอ้นี่เจออันไมโครนะคนป้อนไมเคลนอย่างนี้ แต่ละเดือนไมเคลนเด็ก เดี๋ยวลงไปตัดเลยครับไปตัดเลย แต่เดี๋ยวรอไปแล้วจะไหมน้อง ไอ้น้องกูเจ๊ นี่จริงก็ยกตังนู้นก็
นะ อันนี้ต้องดับก่อน ฮะ อันนี้ต้องดับเครื่องก่อน ออกไม่ได้ถ้าไม่ดับเครื่อง จอดนู้น
ยื้ออันนี้ออกเนาะ
ก็อันนี้ก็ตั้งแต่นู้น มันในโรงงานลุงโรงงานพอดีเลย หน้าหัวเกงนั้นก่อน
คันนี้ R109 นะครับ รับประกันไม่หลุดครับคันนี้ ระบบไฟตัด เอกสารซื้อขาย เอกสารเลยไว้อันนี้ แต่ว่า R109 ครับ ต่อรอง
ตัวนี้นะเจ้าไหม
ไม่ ตัวเลยนะ รับประกันว่าไม่หลุดคันนี้ แล้วไม่หลุด ไม่หลุดจริงนะ ผมลองขุดแล้ววันก่อน มีคลิปกันในยูทูบ มันไม่หลุดไม่ได้เลย คันนี้แรงร้อยรถ ระบบปั๊มไรเครื่องไรเรียมคันนี้ ถึงหกล้อกันนู้นเดี๋ยวพาไปแล้วครับ เก็บหกล้อคันนี้ 145 ครับ คันนี้พร้อมใช้เลยนะพี่น้องนะ คันนี้พร้อมใช้เลยครับ ไปถึงไม่ต้องทำอะไรเลย วิ่งได้เลยคันนี้ 480,000 ต่อรองครับ นี่ครับ คันนี้ 480,000 ต่อรอง คันนี้รถพร้อมใช้จริงครับ อีลงไงเลยกับไม้หม้อครับ เพราะหม้อเราถอดออกไปแล้ว อันนี้แอร์ปลอมนะครับ มีแอร์ปลอมด้วยกันนี้ รถเจ้าของก็ติดแอร์มาปลอมแล้ว ก็มาแลก ก็มาแลกกับรถ คือเอา 10 ล้อไป ถึงเอา 6 ล้อมาไว้ ไม่แน่ใจว่ามันไหม เห็นเขาแหลงกันปานนั้น คันนี้เอาไปวิ่งไม้ยาง ไปวิ่งดินผ่านเลยครับ วิ่งไม้ยางผ่านเลย เพราะรถต่อรั้วไว้แล้ว แอร์ปลอมครับ เครื่อง 145 ก็จริง แต่ว่ามันผ่านครับ มันเดิม เบรกได้เดิม ขัดสีได้ไม่มีปัญหา เครื่องไม่มีปัญหาครับคันนี้ ปรับปรุงสีแล้ว เครื่องได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ทำสีขัดสีแล้วครับ แต่นู้นมีภาพอยู่กัน มีคลิปอยู่กัน แต่ผมไม่ได้ทำสีขัดสีที เครื่องแห้งกริบเลยครับ อันนี้เครื่องแห้งกริบเลย คันนี้ได้ 180,000 ต่อรอง ยางเก่า ไปแหละเปิ้นดำครับ เนี่ยก็ต่อรั้ว แต่นู้นมันเป็นดั้มสั้น ดั้มความยาวประมาณ 4 เมตรได้ครับ 4 เมตรน่าจะได้ความยาว เนี่ยเปิ้น รถวิ่งคันนี้ไม่ใช่ใช้อันหนักนะ เพราะเขาวิ่งไม้ลาน แต่นู้นเขาเจ้าของเขาเปิดลานไม้ ซึ่งวิ่งอยู่เต็มในลานนี่ไม้ รถไม่เคยใช้หนัก วิ่งไม้ลาน นี่สตาร์ทได้เลยครับ ไม่หม้อ แต่เครื่องดัง เครื่องได้เงียบครับ วิ่งหรอย ท่อลั่นตะกิด ท่อดังครับ ตะกิด 480,000 ต่อรองครับ ไฟแนนซ์น่าจะได้ประมาณ 300,000 ครับคันนี้ น่าว่าต้องใช้เบี้ยดาวน์ประมาณ 200,000 ผ่อนเดือน น่าว่าไม่ถึงหมื่นเลย ผ่อนเดือนละไม่ถึงหมื่นเลยนะว่า เต็มโลกี่พันครับ นี่ผมพูดกล่าวๆ นะครับ ไฟแนนซ์จะได้ประมาณ 300,000 เลยรถตัวนี้ 300,000 ถึง 350,000 ครับ ไฟแนนซ์จะได้ ใช้เบี้ยดาวน์ประมาณ 200,000 คือแสนหวาประมาณนั้นเลย ผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นเนี่ย ถ้าว่าเราดาวน์ไป 200,000 200,000 เหลือ คือเดือนไม่ถึงหมื่นครับ ผ่อนเดือนละไม่กี่พัน เพราะมันเป็นเหล็กเดิม พวงมาลัยอันพาวเวอร์เลยนะครับ พาวเวอร์เลย แต่เหล็กเดิม เหล็กหัวปักเลยเดี๋ยวว่า คันนี้น่าไม่ถึง 300,000 ครับ น่าราคาไม่ถึง คันนี้โปรเดียว 168 186 ประมาณนั้นเลย น่าอยู่ราคา 200,000 เหลือเลยคันนี้ ต่อได้นี่ไปทำท้ายเป็ดได้เลย ใครเจอไปวิ่งปีกใหม่ เอาไปทำท้ายเป็ด เก๋เป็นท้ายเป็ดป้าเลย ราคาไม่มากครับคันนี้ โปรเดียวก็ <coughs> คันนี้ 204 วัวลาก ถ้าวัวเปล่ามั่ง 850,000 แต่ถ้าว่าแยกกัน ตาแต่หางกันนะ คือ 550,000 ถึงเติ้นนึกแลเองว่าวัวเหลือเท่าใด 850,000 ต่อรองครับ วัวหาง แต่ถ้าแยกเลยตาแต่วัว ไม่เอาหาง เอาแต่หางไม่เอาวัว ถ้าว่าราคาหางอัน 550,000 ถึงราคาวัวนึกแลเองเท่าใดครับ ถึงคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ รถตัวนี้จัดไฟแนนซ์ไม่รู้ได้ตรง 300,000 ไหมครับ ไม่แน่ใจ <coughs> วัวลาก 204 ครับ ตัวนี้เป็นวัวลากตัวแรกเลยครับ 204 ตัวแรกของ 204 เลย อันนี้มันเป็นวัวขาวเดิม มันเป็นวัวขาวครับ ตัวนี้ คันนี้ไม่ทราบราคา เครื่องตอง 6 ผมไม่ได้ถามทีคันนี้ราคาไหน เป็นเครื่องตอง 6 ด้ามมันด้ามเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอ้ แต่งมา แต่งมา แต่งมาวิลลี่ ไปกูมีพึ่งนะ ไปกู แต่งมา แต่งมา อ้าย แต่งทีเดียวอะไร วัวลากกว่าป้าบันแบบเลยกับมันหาว่าพวงนี่ <laughs> มันละเอ็ดมัด มันไม่เหมือนพวง งัวมาแล้วดูจ้า เขามารถแล้วมึงวันนี้จ้า ยกแล้ว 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 ยาวไปไหม โด ต่อ โด ต่อ ต่อ ต่อที่ในนั้นเลยนะ มาต้องดึงหลบหลังเลยเหรอ พอยกเลยดึงหลบหลัง ต่อ ต่อ พาหลบหลังเลย ไม่ แกพาหลบหลังได้ พาได้ เอา ยกครับ ยก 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 ยกเลย ยกเลย ตกหลัง ตกได้ลม ยกเลย ได้ลม เดี๋ยว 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 เอา ยกเลย ยกเลย โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ